สวัสดีจ้าพี่น้องนะ กราบสวัสดีมื้อนี้ยามมื้อเช้า โอ้ยายไปวัดบ่ <laughs> ผู้เฒ่าเพิ่นไปวัดพี่น้อง ทำบุญวันพระน้องมีบ่ได้ไปดอก นะ มา นะมึง เล็กน้อยไปโรงเรียนมื้อแรกพี่น้องอุ้ยยายใส่ผ้า เปิดเทอมมื้อแรก ผู้สาวแต่งตัว ให้เห็นคุณยายบ้านไหนได้คุณยายปูอยู่ กินข้าวลูก อันนี้แต่งตัวเสร็จเรียบร้อย น้องก็กินข้าวถาเอื้อย พี่ของเอื้อยอยู่พี่เอาต้องแยกออกไปกันเพราะว่าน้องไม้เพิ่นพันได้แล้ว ฟ้าวๆเด้อลูกเดี๋ยวบ่ทันรถ น้องไม้ไปรถรับส่งน้องพิมพ์แน่ไปส่ง นั่งกินดีๆไหมล่ะ แซ่บปะ อย่าคือง่อย
เสียงดนตรี
เสียงดนตรีเพิ่นเปิด เติมต่ำเติมต่ำอยู่ หกจักหน่อยพี่น้องพันในเมียนยังอยู่ บ่แม่นพันในเมียนดอกหกอีหลี น้องไม้ไปแต่งตัว น้องไม้หม้อหนึ่งพี่น้อง น้องพิมพ์อยู่
ปสี่
ไว้
ปสาม
เสียอันปีใกล้สิถึกเสียเด้ หาวดองดองกันตั้งแต่บ่ทันได้แกล้งพุ่น อย่าดึงจั่งซั้นลูกเอาขี้ค่อยขี้ออกเดี๋ยวมันสิ อันเกาะ เกาะถุงขาหลุดไปเลยเด้ แซ่บบ่
นี่เฮ็ดให้หลานกูไปทั่วเนาะ
<laughs> วันฮาโลวีนเขา <laughs>
อืม อย่างไรมาแต้มให้มันเนาะ
มันบ่แม่นแต้มแม่เขาเขามีอันฟิลเตอร์ เขาใส่ฟิลเตอร์เฮ็ด หลานสาวเพิ่น ใส่
อยู่นอก
<laughs> อยู่นอกพุ่น อยู่เยอรมันวะ
อืม
กัดกิน
แม่มัน
อิหยัง เอาผ้าไปเช็ดติล่ะ
แม่พาไปแล้ว
แน่มันใส่เอื้อยเสย อืมเอาไว้เช็ดนั่นตัว เจ้าของก็ยังหูดกึบหูดกึบแม่เหรอ แล้วไปไปกินข้าว
ให้กาแฟ
กับไฟเฮ็ดหยัง
มันเริ่มเนี่ย มันสิหลุดออก
ไปเฮ็ดอันใหม่ซะก่อน
มันกินข้าว
มากินข้าวซะก่อนจักหน่อยก็บ่ได้กินข้าว
ไปหากินข้าวซะก่อน เดี๋ยวสิมัดให้ดอก ครีมทาหรอบ่นั่นครีมว่างอยู่เทิงโต๊ะนั่น
อะไร
ทาแล้ว นั่นเอาลงไปกินยับน้องพิมพ์ยับขึ้นอีก เอ้ยนางน้ำ อันนี้เอาปูห้องเทิงนอนเทิงห้องเวลากระย่านกระโปรงเปื้อนพี่น้อง อันนี้หน่อยกินข้าว อากาศมื้อนี้ก็เริ่มเย็นอยู่
หมูปิ้งปีกไก่
อืม หมูปิ้งกับปีกไก่ มันยังแค่อย่างละสองไม้แม่เลยเอาอย่างละสองอัน แม่น เปิดเทอมวันแรก ส่วนกระเป๋า พากันบ่ได้เอาหยังไปหลายแม่นบ่เพราะว่าเที่ยครูแจกมาเด้มื้อนี้ เพิ่นก็สิมีอุปกรณ์การเรียนมาให้นำ นำคุณครู อืมเฮ็ดคำใหญ่เด้อ อิหยัง มันผู้ลางคนแต่งตัวบ่ทันได้แล้วอยู่ เสื้อสามตัวสี่ตัว เพราะว่าเพิ่นหนาว อืมหาแขนเสื้อบ่เห็นแม่ อืม นั่งทาครีมเพิ่นล้างหน้าลุกแต่เช้าเด้มื้อนี้ หลานลุกก็ลุกนำแต่เช้า อันนี้เป็น กระเป๋าแต่ละคน กระเป๋า แต่อีหยังเนี่ยหก นี่ก็จะเป็นของน้องพิมพ์บ่มีหยังหลายดอก ก็สิมีสมุดมีสี มีดินสอมีใบบรรทัดไปไปพอได้เขียนซะก่อนพี่น้องเพราะว่าหนังสืออิหยังเดี๋ยวนำอยู่นำคุณครูเพิ่น เวลาเพิ่นให้มาเพิ่นก็สิเขียนชื่อแล้วก็ให้เด็กน้อยเก็บใส่ใต้โต๊ะเพิ่นเบิ่งให้ คันเอามาหมดมันหนัก เด็กน้อยมันแบกบัดนี้ซั่วสิขึ้นไปฮอดชั้นสอง แบก อันนี้เป็นของน้องไม้อันน้องไม้นี่จักจักแกกบ่แกกหนักอยู่คือเก่าพี่น้อง
เพิ่งแปลง
นี่หนักอยู่คือเก่าเลย
กินข้าวแดงจังแปลง
นี่นะ มึงมันกระเป๋าน้องไม้พุ่นน่ะ แฟ้มมีหยังแน่นี่คือเอาไปหลายแท้
แบบใจง่าย เราอันอันนั้นเอาไปขึ้นคู่
อ๋อไปส่งครู
มันเหลือใบหนึ่ง
พุ่นน่ะ มันเพิ่นเอาไป เตรียมของ
แม่บี
หมดกะกินมันหมด
มันเหลือใบหนึ่ง
อันนั้นไม้อันนี้ เมืองโตะหกคักพุ่น อิหยังเนี่ย กัดกิน ให้มันหมดอืม ให้มันหมดเด้อเขาสองคน หมดบ่สองคน เดี๋ยวเราก็จะได้ไปส่งพี่น้อง ไปส่งแต่น้องพิมพ์น้องไม้เพิ่นขึ้นรถเพราะว่ามันเข้าไปข้างใน นี่รถรถเพิ่นก็ใกล้กันนี่ล่ะนี่เพิ่นก็สิจอดอยู่หน้าบ้าน น้องพิมพ์เพิ่นสิขึ้น เพิ่นสิฮอดก่อนเดี๋ยวของเย็นมันสิได้เข้าไปข้างในพุ่นรถมันหลายเฮาก็ขึ้นรถรับส่งปลอดภัยกว่า นี่เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นเป็นรถสองแถวแม่พี่น้องเพิ่นก็สิมาจอดอันนี้นี่เฮียนเพิ่นอยู่ติดกันนี่ล่ะเพิ่นก็จอดนี่เฮาก็ย่างไปขึ้น เฮาก็ขึ้นผู้แรกเพิ่นก็ไปจอดในบ้านแล้วเพิ่นก็ไปรับคนไปเรื่อยๆก็ฮอดโรงเรียน ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่า โอ้ยแม่งอิหยังนี่ แมงข้ามแมงข้ามเอามันมาตกได้ยังไงนี่ เออ แมงข้าม มาแต่ไสบุ แต่ว่าคันยามมันคือคันบินนี่หนวกหูเป็นตาหน่ายเด้อพี่น้อง แล้วมันบินเสียงดังเนาะแม่งอันนี้เนาะ โอ้ยจักเสียงหยังเป็นเสียงหยังมื้อนี้ดังตุบตับตุบตับอยู่เขาเจ้าเปิดเพลงให้หยังบุ เฮ้ย บรรยากาศยามมื้อเช้าแต่งตัวให้เด็กน้อย ไปโรงเรียนกินข้าวกินน้ำ เปิดเรียนมื้อแรกของเด็กน้อยพี่น้องก็จะมีอาการหาวกันแหน่จักหน่อย หลังจากไปซุมื้อซุมื้ออาจจะขี้คร้านก็ได้คือว่า เนาะมื้อนี้ไปมื้อแรกขอบว่าเพิ่นคิดฮอดหมู่ คิดฮอดหมู่อยู่โรงเรียนเพิ่นมีหมู่เล่นเด้อพี่น้องเด็กน้อยเนาะ คือว่านั่นล่ะ ก็สิหาวดองๆไปกินมันอิ่มลูก ไม้สิแทงปากเด้ กินฮอดหมู่เพิ่นเพิ่นก็หาวกันแน่ ฮอดโรงเรียนก็แล่นหากันเล่นบานนี่ ห้ามเล่นออกนอกโรงเรียนนะลูกเด้อ คันอิหยังฟ้าวไปหาคุณครู
อยากออนหัว
มันอยากออก แม่บ่ให้มันออกมันออกไปแล้วมื้อเช้านี่ อยากออกไปมัน บ่ต้องเลยลงไป ลงไปเลยมันสิแย่งกันปีไก่นั่น
ไปแล้ว
ลงไป อืม
เยอะหายกระดูก
เหมือนนั่งถาเลยบอกแล้ว
นี่นะแบบนั้นหน่อยต้องอยู่นะ
อืมกินกินให้มันอิ่ม กัดกิน บรรยากาศยามมื้อเช้าก็ไปกันพี่น้องมาเก็บบรรยากาศเปิดเรียนมื้อแรกของเด็กน้อยให้มึง ว่าต้องเตรียมอิหยังแหน่เนาะก็ลุกแต่เช้าอยู่มื้อนี้
แม่นั่นแหละ
มันมีก็ลุกแต่เช้าจ้า เพื่อเพิ่นสิได้
เฮ้ย
ทัน กินข้าว ทันอิหยังทันโรงเรียนทันนี่เพิ่นเตรียมของเตรียมหยังมื้อแรกก็ อลเวงแหน่ ไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาโว้ยไม่แหลมนะลูก เฮาก็ลำลาไปก่อนส่วนน้องไม้เพิ่นก็กำลังกิน ยายก็เตรียมโตกินแบนกินยากินนมเพิ่น ไปก่อนพี่น้องกราบสวัสดีจ้า